สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้ะ มาตามแม่ขวัญไปเบิ่งแสงเหนือเนี่ยค่ะ เป็นจุดเล็กๆนะคะ เข้าไปในจุดเมื่อกี้เป็นแผนที่นะจ๊ะ โอ้นี่ค่ะ สวยมาก แต่ว่าขอบอกว่าพวกนี้ ดูด้วยตาเปล่าบ่เห็นแหม แม่ขวัญก็เรียน มืดอ่ะ คือดูด้วยตาเปล่ามืดมาก แต่ว่าต้องเอากล้อง กล้องมือถือแม่ขวัญนี่แหละจับเบิง เนี่ยแล้วก็รถผู้คนก็เยอะ เยอะๆเต็มลานจอดรถตรงนี้เลย รถเยอะ คนเยอะมาก แม่ขวัญนั่งรอในรถก็ยังหนาวเลยค่ะ ห่มผ้าจนว่า หนาวนะ เมื่อที่สองไปก็ใช่ค่ะ ตอนนี้ตอนมืดนะคะเนี่ย กล่องมัน กล่องมันสว่าง ไปกับฝรั่งแล้วก็ลีโอ ก็ไม่เจอค่ะ วันนี้ไปไม่เจอ อันนี้ท้องฟ้าปกติแถวบ้าน เนี่ย ตรงเนี้ยที่ ที่ ที่ถ่ายมานะ แล้ววันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ถ่ายจากที่ทำงานจ้ะ เสียดายทำงานเลยบ่ทันเนี่ย เนี่ยถ่ายจากที่ทำงานค่ะ ตัวนี้ มาจากตึกค่ะ เลยไม่ได้วิ่งตามเลิกงานแล้ว วันนี้เลิกงานเราค่อยไป อย่างนี้ นี่ค่ะ หลังเลิกงานไปก็จะบ่ทันเขาค่ะ ไม่ทันสวยๆก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแสงจันทร์จ้ะ แสงจันทร์ เนี่ยฝั่งทะเลสาบจะเป็น หางแสงเหนือค่ะ พอเห็นบ้าง ไปกาลิโอค่ะเนี่ย วันนี้ไปกาลิโอ ไปท่าน ไปท่านหางแสงเหนือค่ะ เพราะว่าตอนหัวมันมาน่ะ ยังอยู่ที่ทำงานนะคะ ที่ถ่ายออกมา ก็สวยอ่ะ พอได้ พอได้ ครับ แล้วก็ต่อไปก็นี่ค่ะ สวย พอได้อยู่ ท่านหางมันค่ะ บ่ท่านหัวกับเขาท่านหาง เลิกงานประมาณสี่ทุ่ม ก็ไปฮับลีโอแล้วก็วิ่งตามไปเลย ก็จะทันประมาณนี้ค่ะ พวกนี้ส่วนมากจะมองตาเปล่าบ่เห็นค่ะแม่ขวัญครับ ไปกะลีโอ มีถ่ายรูปเล็กน้อยกะลีโอจ้ะ ประมาณนี้ ก็ตื่นเต้นสวย ได้ถ่ายรูปมาฝาก ทุกคนก็ดีใจจ้ะ ประมาณนี้ ถ่ายเยอะมาก ถ่ายเยอะมาก ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ อยากแบบเก็บรูปสวยๆมาฝากค่ะ ก็โออยู่ แล้วก็กลับบ้าน นี่ ถ่ายอยู่หน้าบ้านเจ้าของ สวยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนก้อนเมฆไหม เมฆขาวๆอ่ะ แต่ถ้าแบบเอามองด้วยตาเปล่าเป็นเมฆขาวๆใช่ไหม แต่ถ้าเรากล้องกล้องถ่ายรูปไปจับอ่ะ มันจะออกเขียวค่ะ ออกเขียวประมาณนี้เลย สวยมาก แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ไกลคือเขาค่ะ มองตาเปล่าก็เห็นเป็นเส้นเมฆขาวๆ แต่แสงสวยใช้ได้เลยจ้ะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันถึงเห็น ไม่งั้นแม่ขวัญไล่สดไปแล้ว ถ้าแบบเห็นแบบคักๆ สวยๆ คือเขา สวยมาก อีกฝั่งหนึ่งเป็นแสงจันทร์จ้ะ แสงจันทร์นวลผ่อง นี่แถวบ้านเลยค่ะตรงเนี้ย ตรงลานทุ่งดอกที่เคยพาไปเก็บดอก ไอ้ฟันไอ้ดอกฟันสิงโตแม่นนะเก็บภาพมาฝากเยอะมากๆเลย นี่สวย อันนี้เป็นบนบนหลังคาจ้ะ บนหลังคาคอกม้านะคะ ใกล้บ้านแม่ขวัญนั่นแหละมันสวยมากจ้ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวแม่ขวัญพาแลนแลนนำแสงเหนืออีกค่ะ ได้คนชอบคนชอบไหมตัวเนี้ย ก็จะเห็นเป็นแบบเขียว มันต้องดึงสีดึงหยังออกมาค่ะ ไม่งั้นก็เห็นเป็นเมฆขาวๆ ออกเขียวหน่อยๆ แต่ถ้าว่าถ้ามันเป็นเมฆธรรมดาเฮาดึงสีจั่งใดก็บ่บ่มาบ่เป็นจ้ะ เห็นไหมมีเขียวกันอย่างเงี้ย อันนี้เป็นมืดที่เมฆเยอะแต่ว่ามันแสงเหนือมาไง อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็บ่มีค่ะ โอเคค่ะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ขอบคุณมากค่ะ สำบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ ก็ร่ำๆรวยๆกันจ้า สวัสดีจ้ะ